เพราะอะไรคนที่สุภาพถึงดูน่าเชื่อถือมากกว่าคนที่หยาบคาย โดยปกติแล้วเวลาที่เราเจอคนที่สุภาพ พูดด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตร สมองของเราจะตีความไปว่าคนคนนี้คือความปลอดภัย เราสามารถไว้วางใจได้ แต่ในทางตรงกันข้าม คนที่หยาบคาย สมองของเราจะถูกกระตุ้นด้วยความกลัว ทำให้รู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะทำอันตรายเราได้ ทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัย และไม่อยากรับฟังหรือเข้าใกล้ เพราะว่าสมองส่วนของความกลัวของเรานั้นถูกกระตุ้น อีกทั้งคนที่หยาบคาย ยังแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกข้างในว่าเขาเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวน ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ภายในของตัวเองได้ จนถึงขั้นต้องปล่อยคำพูดที่หยาบคายออกมา อาจทำให้ถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่มีความน่าเชื่อถือ และไม่มีใครอยากคุยด้วย แล้วคุณล่ะคะ อยากเป็นคนแบบไหน เป็นคนที่คนอื่นไว้วางใจ หรือเป็นคนที่ไม่มีใครอยากคุยด้วย